สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่นะ ก็คือตัวที่เป็น Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra นะ นั่นจะเกือบปีแล้วนะทุกคน แล้วก็ ก็รู้สึกว่าโอเคนะ คือประทับใจระดับหนึ่งก็คือพวกกล้องหน้าหรือว่า กล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย เราก็ใช้มาเยอะมากๆเลยนะ คือก่อนหน้านี้เราอ่ะ เราไม่มีพวกกล้องกล้องอย่างอื่นเลย ก็คือเราไม่มีกล้องพวก Action Cam หรือว่ากล้องคาเมล่าที่สำหรับถ่ายถ่าย vlog ถ่ายอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ แต่ว่าเราอ่ะจะใช้ S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยเป็นหลักก็คือเราใช้ถ่ายวิดีโอเป็นหลักเลย อุ้ยทุกคนนี่คือที่พักของเรานะ เลขเป็นสองสองสองสามสามสามไม่เลยเนี่ย เต็มไปหมดเลย นั่น แล้วมองไปตรงนั้นเป็นบอลลูน
อุ้ยนั่นอีกลูกหนึ่ง เพิ่งขึ้นมา
เอ่อ บอลลูนนะทุกคน นี่บอลลูนตอนเย็น ว้าว ขึ้นไปสูงมากเลย
กำลังลงแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราเราจะไปจองขึ้นบอลลูนพรุ่งนี้นะ ตอนเช้า น่าจะคนละสามพันกว่าบาท อันนี้คนละยี่ห้อมั้ง คนละเจ้า Above Cloud รู้สึกน่าจะสี่พันปะ
สี่พันสอง
สี่พันสอง
สี่พันกว่า
สวยมาก
แม่จะไปเดินดูไหมหรือว่าพักก่อน
สภาพตอนนี้นะทุกคน ดูสิ เฮ้ย ไม่ไหว
แม่จะไปเดินหรือจะพักก่อน
เหนื่อยมาก ก็คือถ้าเกิดใคร ใครเคยดูคลิป คลิปที่เป็นพวกก่อนหน้านี้ที่เป็นพวกแต่งบ้านหรือเป็นพวกต่างๆเนี่ยเราใช้ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยเป็นในการถ่าย ก็ไปดูได้นะว่าภาพที่ภาพและวิดีโอออกมาเป็นยังไงนะทุกคน อ่า แล้วก็ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือเรากำลังจะเปลี่ยนจาก S ยี่สิบสอง Ultra ไปเป็นเอ่อไอ Samsung Fold สี่ Samsung Fold สี่ นะหนึ่งเทอนะทุกคน คือเหตุผลที่เราเปลี่ยนเลยก็คือหนึ่งเลยก็คือไอตัวตัวตัวเนี้ยตัวปัจจุบันที่เราใช้อยู่อ่ะ คือมันมันมันมีความจุที่สองห้าหกใช่ไหมตอนเนี้ยเราอ่ะเราอ่ะมีกล้องกล้องที่เป็น Action Cam อ่ะ Action Cam ตัวเนี้ยเราอ่ะเราอ่ะใช้มาใช้ในการถ่าย vlog ถ่ายอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอาไปถ่ายใช่ไหมตอนนี้ปรากฏว่า เอ่อ เมมในกล้องของ Action Cam เนี่ยมันน้อย เราก็เลยถ่ายลงมือถือ พอถ่ายลงมือถือ ถ่ายข้อมูลลงมือถือปุ๊บ มันไม่พออ่ะทุกคน สองห้าหกอ่ะ คือมัน แล้วกล้องเราเป็นกล้อง เราใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์นะ แล้วมันเวลาถ่ายอ่ะ มันขนาดไซส์ของไฟล์มันเยอะมากทุกคน แล้ว แล้วเวลาเรา เราถ่ายลงมือถืออ่ะ มันความจุแค่สองห้าหกอ่ะ มัน มันน้อยมาก คือมันแป๊บเดียว แป๊บเดียวจบ แป๊บเดียวจบ คือหลังๆเราเลยต้องแบบตัดคลิปเร็วมาก คือมัน เราไม่สามารถ เราไม่สามารถแบบว่าเก็บไว้ตัดแบบนานๆได้อะ เราต้องรีบตัดคลิปแล้วก็เอาลง YouTube อะนะ อืม ตอนนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะ จะเปลี่ยนมาเป็น โฟร์ โฟร์ สี่ แต่ว่าเราก็ เราจะ เราก็เลย เออ คิดว่า เออ อยากจะรีวิว รีวิวเครื่องนี้ก่อน ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะ ก็คือ ความประทับใจก็คือ คือไม่มีข้อ เรียกได้ว่าเราก็ใช้ ใช้เกือบทุกฟังก์ชันในของ ของนี่เลย ของ เราก็ใช้คุ้มอ่ะ โดยเฉพาะโหมดถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปต่างๆ เราว่ามันดีนะ อืม อย่างภาพที่ได้มันก็สด สดใสอ่ะ แต่ เออ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าเราถ่ายวิวเราออกมาแล้วเป็นยังไงนะทุกคน อ่า แล้วก็ส่วนวิดีโออ่ะ ไปตาม ไปตามหาดูได้ในคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะ ที่เป็นแบบ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ อืม แล้วก็เรื่องอื่นๆนะทุกคน คืออย่าง S Pen ตัวเนี้ย ก็ช่วยเราได้เยอะนะ ในการแบบตัดคลิปหรือว่าอะไรต่างๆเนาะ แบบว่าก็จะสามารถแบบใช้โปรแกรมพวก KineMaster หรือไม่ก็ Velo ในการตัดคลิปมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ สามารถดึงสามารถตัด สปลิตอะไรได้คล่องตัวมากขึ้นน่ะทุกคน อืม แต่ว่าเหตุผลเดียวที่เราเปลี่ยนเลยคือเรื่องความจุนะ ความจุก็คือ ตัวที่เราจะย้ายไปก็คือมันได้หนึ่งเทอ แล้วก็หน้าจอกว้างขึ้น เราสามารถตัดคลิปหรือวิดีโอได้ง่ายสะดวกมากขึ้นนะทุกคน อืม เราคิดว่าแบบนั้นนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยใช้นะทุกคน แต่ว่าเห็นแฟนใช้แล้ว ก็คือเขา เขาก็ใช้มาสักพักนึงก็รู้สึกว่าโอเคนะ หน้าจออะไรมันก็แบบ มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะทุกคน แล้วจริงๆเราก็มีแท็บเล็ต เรามี iPad อยู่ด้วยนะ เราก็มี iPad iPad อ่า แล้วก็มี Pencil ด้วย iPad Pencil ด้วย แต่ว่าเราไม่ เราไม่อยากพกแบบว่าทั้ง iPad ทั้งมือถือไง เออ เราเลยคิดว่าเนี่ย โฟนตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ในการ ในการทำงานของเราได้นะ ก็คือมันสามารถเป็นทั้งมือถือ แล้วก็สามารถเป็นทั้ง iPad สามารถเป็นทั้งแท็บเล็ตให้เราได้ด้วย อืม นี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ซื้อสั่งซื้อไปนะทุกคน คือ สั่งเราวันนี้นะวันนี้ที่เรารีวิวอยู่คือวันที่ สิบสอง สิบสอง คือมันจะได้ส่วนลด ตอนนี้เราสามารถเอาเครื่องนี้ไปแลกได้นะ เพราะว่าเครื่องเราสภาพดีไม่มีอะไรเสียหาย มันแลกได้ประมาณ สองหมื่น อ่า สองหมื่นสองพัน บาทนะทุกคน แล้วก็ตัวที่เป็นโค้ดส่วนลดของวันนี้ด้วยก็ลดประมาณอีกหมื่นกว่าบาทนะทุกคน มันก็คุ้มมาก ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อวันนี้เลยนะ อืม เราก็คิดว่าถ้าเราซื้อหลังจากนี้มือถือมันก็น่าจะขายได้ราคา drop ลงอ่ะ มันก็น่าจะแลกได้ราคา drop ลงแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้มันมีโปรด้วยนะทุกคน อืม ก็เนี่ยแหละ อยากจะบอกความรู้สึกที่หลังจากที่เราใช้อ่ะ ก็คือก็จะประมาณนี้ อืม ส่วนเรื่องแอปอะไรเราก็เข้าได้ลื่นไหลดีนะ ไม่มีค้างไม่มีกระตุก หรือว่าอะไรนะ อืม แต่เราก็แอบ แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเนาะ เพราะว่าเราลองไปจับโฟของของแฟนแล้วเนี่ยมันจะหนาๆ แต่ว่าอันนี้มันจะแบบบางๆแบบนี้ไง มันก็จะเป็นแบบความรู้สึกมันน่าจะต้องปรับตัวนิดนึงแหละ แต่ แต่หน้าเราก็แลกกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเนาะ อืม ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันเนาะ อืม เพราะจริงๆตอนแรกอ่ะ เราอ่ะกะจะซื้อ iPhone iPhone หนึ่งเทอด้วย เพราะว่าเราเป็นตอนแรกเราคิดว่า Samsung มันไม่มีหนึ่งเทราไบต์ไง ไปไปมาอ๋อ Samsung เขามีหนึ่งเทราไบต์ด้วย แต่ว่ามันเป็นอะไรนะ เป็นโฟ เป็นรุ่นโฟเนาะ เป็นรุ่นโฟเนาะ ที่มีหนึ่งเทราไบต์เนาะ เราก็เลยจัดไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความคุ้มค่าคือ เออ เราได้หนึ่งเทอด้วย เราได้หน้าจอใหญ่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยย้ายให้ดูสภาพเครื่องตอนนี้นะ ก็สภาพสมบูรณ์นะทุกคนจะได้เอาไปแลก พยายามรักษามือถือนิดนึง ของ Samsung เขาจะมีแบบแลก แลกให้นะ ก็คือถ้าสภาพสมบูรณ์นะ ก็จะสามารถแลกได้เนาะ น่าจะเป็น dealer นะที่มารับแลกนะทุกคน อันนี้เราก็รอ รอเวลานะ เพราะเราสั่งผ่าน เอ่อ Samsung เว็บ samsung dot com นะ แล้วเขาก็จะมีแบบให้ใส่รุ่นให้ใส่เอ่อเครื่องที่เราจะเอาไปแลกนะ อืม อันนี้ เอส ยี่สิบสอง เรานะ ก็แบบ อืม ก็คิดถึงเหมือน แบบว่านี่เราแลก เราแลกมาสองรอบแล้วนะ เราจะแลกเนี่ยเป็นเรื่องเป็นรอบที่สอง คือก่อนหน้านี้เราแลกจาก เอส ยี่สิบเอ็ด มาเป็น เอส ยี่สิบสอง นะ เพราะว่าเหตุผลเดียวเลยคือตัวของปากกา ปากกามันไม่สามารถเสียบเข้าเครื่องแบบนี้ได้ไง แต่ว่ารุ่น S เอส ยี่สิบสอง เนี่ยมันสามารถเสียบเข้าเครื่องตรงนี้ได้นะ เออ แล้วก็สภาพของกล่องนะ ของกล่องก็จะเป็นสภาพนี้นะทุกคน คือที่เขารับแลกก็คือเขาจะเอาแค่กล่องกับตัวเครื่องเท่านั้นแหละ อืม ในนั้นระบุไว้นะ เราว่ามันก็เป็น เอ่อ มือถือเครื่อง เป็นรุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะ เพราะว่าจาก จากที่เราใช้งานมาเนี่ย คือก็ยังไม่ได้พบปัญหาอะไร ก็คือสามารถใช้งานได้แบบว่า ลื่นไหลดีนะ เนี่ย พอเราถอดเคสแล้วยิ่งสวยใหญ่เลย แล้วก็มันก็มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะของ Samsung อะนะ อันนี้เคสใส แต่เคสเราเป็นรอยมากดูสิ <laughs> เคสใส อันนี้ของเคสเมดนะ อืม แต่ก็ กัน กันกระแทกอะไรได้ดีนะ แต่เราแบบใช้แบบว่าเราชอบวางนู่นวางนี่ไง ไม่ นี่ขนาดไม่ค่อยถนอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ยังแบบแข็งแรงทนทานดี อืม โดยสรุปนะก็คือว่า สำหรับเพื่อนๆที่ตัดสินใจนะ ว่าจะซื้อ เอส ยี่สิบสอง ในช่วงนี้นะ รู้สึกว่ามันจะราคามันจะลดอยู่นะ ใน ในเว็บ หรืออะไรช่วงเนี้ยที่เป็นวันพิเศษนะ อย่างวันนี้ สิบสอง สิบสอง เนี่ยมันก็มี ราคาพิเศษอยู่สำหรับ s ยี่สิบสอง ultra นะ คือ รู้สึกว่า จะลดได้เป็นหมื่นเลยแหละ อืม แล้วก็ เราว่าถ้า ถ้าสำหรับคนที่ใช้งานปกตินะ ที่แบบว่า ไม่ ไม่ได้แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้งานแบบ ต้องแบบเก็บมีหน่วยความจำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าต้องมีรอมเยอะ ต้องแบบ มีขนาดหนึ่งเทอหรือว่าอะไรเงี้ย อันเนี้ย สองห้าหก ก็เพียงพอนะ คือถ้า แบบว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้ถ่ายวิดีโอเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันก็ เรามองว่ามันก็เพียงพอในการที่จะใช้งานมือถือเครื่องนี้ได้นะ เออ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง แบบว่าอัปเกรดเป็นหนึ่งเทอแบบเรานะ อืม แล้วก็ ส่วนเรื่อง วิดีโออะไรเนี่ยก็ไปตามดูได้นะในคลิปก่อนหน้าที่เราทำไว้นะ เป็นคลิปที่เราใช้มือถือเครื่องนี้แหละในการถ่าย อือฮึ ก็มีเสียงมีภาพที่โอเคในระดับหนึ่งนะทุกคน อืม แต่ว่าที่เรา ซื้อพวกกล้อง สามหกศูนย์ มาใช้เพราะว่าเราอยากจะมีมือถือกับกล้องเนี่ย แยกกันไง เพราะเวลาเราถ่าย เราถ่ายวอล์กถ่ายอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ เอ่อ ทุกคน อืม ก็ลองไปดู ลองไปตัดสินใจดูกันนะครับ